บาวแดงจับจริงแจกจริง ใครๆก็มีสิทธิ์ได้แค่ส่งฝากันมาเยอะๆนะครับคุณอาจเป็นผู้โชคดีแบบผม
อยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้ไม่ยากรีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซ จับล้านครั้งสุดท้ายพุธที่ 12 พฤศจิกายน 2568 อย่าช้าคุณอาจเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไป
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 4เห็นดาราวัยรุ่นสมัยนี้แล้วอ่ะถ้าเทียบกับสมัยผมเป็นวัยรุ่นบอกเลยไม่ได้เกิดกันหรอก
โอ้โหดีแล้วล่ะค่ะที่พี่ไม่ได้เกิดไม่งั้นนะคะวงการบันเทิงปั่นป่วนแน่ค่ะแต่สำหรับหนูแล้วนะคะตราบใดที่อำเภอยังไม่ปิดก็มีสิทธิ์แจ้งเกิดทุกวันค่ะ
เอ้ยแจ้งเกิดเอาไว้ก่อนแต่ถ้าอยากโดนแจ้งว่าเป็นผู้โชคดีต้องทำไงจ๊ะ
นี่เลยง่ายมากๆค่ะแค่ดื่มทุกวันส่งทุกวันเขียนบีบแล้วก็ส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซนะคะส่งมาที่กล่องรับฝาชิงโชคที่ร้านค้าที่ร่วมรายการหรือจะส่งมาที่ตู้ปณ.ก็ได้ค่ะ
คาราบาวเขาเป็นตัวจริงเรื่องจับจริงแจกจริงแจกมอไซค์ทุกวันแจกล้านพลิกชีวิตทุกเดือน
ใช่แล้วค่ะส่วนวันนี้รถมอเตอร์ไซค์สุดเท่ลาย Limited Edition คันที่ 1,170 จากคาราบาวจะเป็นของใคร
เราไปลุ้นกันเลย แล้วจะอยู่จังหวัดไหนภาคไหนเนี่ยรอลุ้นได้เลยเพราะมีมาแล้วทุกภาค
มาลุ้นกันมาลุ้นกันได้แล้ว
ผู้โชคดีก็คือคุณสุชาติสามสุขจากจังหวัดลพบุรี
กติกาลุ้นล้านและมอไซค์300 คันง่ายๆแค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซส่งที่กล่องรับฝาชิงโชคและร้านค้าที่ร่วมรายการ 8 พฤศจิกายน 2568